สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพลฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับความคืบหน้าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้พูดในหัวข้อที่ว่าหนูผีเอาหลานไปทิ้งตีนเขาทำไมมึงออกมาตอบสังคมหน่อย อันนี้นะ่ะสังคมเขาเริ่มสงสัยมึงแล้วออกมาตอบคําถามนี้หน่อยมึงเกลียดเขาขนาดนั้นเลยเหรอมึงเกลียดแม่เขาขนาดนั้นเลยเหรอแล้วหลานนะ่ะไปรู้เรื่องอะไรน้องเขาทําอะไรให้มึงมึงถึงไปทําน้องขนาดนั้นกันแกล้งเขาจนพลาดพลาดแล้วเป็นยังไงงานมาดิ h. โยนความผิดให้กับคนอื่นจะเอายังไงล่ะทีนี้มึงเตรียมออกมาตอบคำถามด้วย แล้วเขาเจอหลักฐานเด็ดด้วยนะของมึงน่ะนี่น่ะใจเย็นๆหลักฐานอะไรเดี๋ยวเราไปว่ากันในที่ศาลเพราะว่าเพราะฉะนั้นน่ะผมจะไม่พูดซึ่งก้าว่ายหลักฐาน,ห,านหรือว่าสำนวนมึงว่าไปเถอะทีมงานทนายมึงเตรียมรับกรรมของมึงมึงโกรธกับเขาขนาดนั้นน่ะเลยเหรอมึงทำกับเขาได้ขนาดนั้นเลยเหรอจิตใจมึงทำด้วยอะไร FC ครับนี่คือวีรกรรมของมันก่อนหน้านี้มันไม่ถูกกับแม่น้องผลไม้มันไม่เคยถูกเลยมันมีผลประโยชน์ในทางธุรกิจครัวเรือนต่างๆนานา,นามีผลประโยชน์เรื่องของเงินการเงินไม่ลงตัวมันก็เลยขัดผลประโยชน์กันตรงนี้แหละครับคือสาเหตุชนวนในการที่น้องเสียมึงเอาหลานไปทิ้งตีนเขาทำไม มึงนี่เลวระยำต่ำช้านะหน้าดูกูบอกเลยว่ากูจะไม่พูดนะมึงเตรียมรับกรรมได้เลยเขาบอกแล้วว่าวันนั้นให้มึงทั้งวันเลยหนูผีใจหมามึงยังคิดว่าเขาออกมาพูดแบบนั้นเขาจะตัดประเด็นของมึงออกไปประเด็นของมึงนะ่ะยังอยู่นะและเขาก็ได้พบหลักฐานกับสิ่งที่มึงทำมึง เตรียมรับกรรมเลยมึงจะดิ้นยังไงหนีได้หนีไปนะกูบอกไว้ให้เพราะฉะนั้นอะ่ะมึงรับสารภาพดีกว่าอย่าไปปล่อยให้เรื่องมันบานปลายอย่าปล่อยให้คนตกเป็นแพะจากหนักจะได้เป็นเบามึงรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งเลยนะหากมึงต่อสู้มึงจะโดนโทษหนักความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube หลังบ้านทนายลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ สำหรับสำนักงานทางเข้าสำนักงานจะมองเห็นป้ายธรรมรังสีอยู่ถนนสุเราคองหนึ่งทั่วไปจะเรียกว่าถนนกีบหมูเพราะว่าในย่านนี้มีแรงงานที่เขามาจากอีกฝั่งหนึ่งเป็นแรงงานที่เข้ามาทำงานอยู่ในแถวนี้ในกรุงเทพก็จะเยอะสำหรับวันนี้ก็จะมีการประชุมรวบรวมข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่เมื่อวาน ท่านทนายและก็ทีมงานทนายของเราจะประชุมกันในช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้าบางท่านนั้นพักผ่อนจากเมื่อคืนเสร็จแล้วตอนเช้าต้องไปทำงานต่อก่อนแล้วเวลาเราก็ได้นัดหมายกันไว้ในช่วงบ่ายเพื่อที่จะมาประชุมนำข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่การเมื่อวานนี้มารวบรวมมาเก็บข้อมูลกันในช่วงบ่ายแล้วก็จะมีการ ต่อด้วยการรับประทานอาหารมื้อเย็นร่วมกันได้พูดคุยกันไปด้วยเห็น FC ของเราต้อนรับเราก็ดีใจแต่ในตัวของหลังบ้านเองก็ดีใจยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ของเราทุกคนเป็นกันเองให้ความสำคัญกับเราเรากลับมากรุงเทพก็คิดถึงนะคะคิดถึงเหมือนเราเจอกันในเวลาที่แป๊บๆคือ ยังไม่มีเวลาที่ได้พูดคุยกันไม่มีเวลาที่แบบว่านั่งคุยกันแต่มีความรู้สึกว่าทุกท่านที่อยู่ที่นั่นเป็นกันเองมากๆเรากลับมาก็คิดถึงเหมือนกันเหมือนอยู่บ้านตัวเองเหมือนยังไงอะฟ้าส่งให้เรามาเป็นพี่น้องกันยังไงอย่างนั้นมีความรู้สึกว่าเรากลับมาแล้วเราคิดถึงทุกท่าน ที่อยู่ที่บ้านกกกทุกคนก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เห็นการต้อนรับทางหลังบ้านทนายลุงพลขอเป็นตัวแทนของท่านทนายและก็ทีมทนายขอขอบคุณ FC ขอบคุณยูทูบเบอร์และก็ผู้ติดตามทุกคนที่เป็นห่วงทั้งขาไปและก็ขากลับทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยแต่ทุกคนก็สู้อยากจะฝากขอบคุณ FC ขอบคุณ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดที่เราได้รู้จักกันความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ทังนี้ครับเรื่องคดีน้องผลไม้ปมอยอมรับว่ามาขอไถานาแล้วยายอุ่นยังเดินไปดูคุณอีกนะเนี่ยแต่หลัง8โมงครึ่งไม่มีใครเห็นคุณเลยคุณจะอ้างใครอีกแต่หลัง8โมงครึ่งมีปัญหาหน่อย คุณมาประสบพบรักกับพี่ดอนกลางถนน8.30โมงครึ่งนนมันก็เพียงพอครับ8.30โมงครึ่งคุณเข้าบ้านจากนั้นประมาณ9.00โมงนิดๆคุณก็ออกจากบ้านเวลาไม่นานหรอกครับรถไถวิ่ง10กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พอดีกับที่พี่ดอนพบรักกลางถนนสบตาปิ้งๆเวลา9ก้นาฬิกายนาทีคุณยังไม่พูดเลยว่า เข้าบ้านไปทำอะไรคุณปฏิเสธว่าคุณไปไถานาตลอดจนถึง10โมงยี่ิบสองแต่พอพี่ดอนเห็นคุณคุณก็เปลี่ยนอีกคุณยังไม่บอกเลยว่าคุณเข้ามาทำอะไรคุณเข้ามาแล้วทําไมถึงออกไปจากหมู่บ้านอย่างไวคุณออกจากหมู่บ้านทั้งทั้งที่เขาประกาศกันอยู่ว่าเด็กหายเด็กหายคุณเข้ามาแล้ว แล้วคุณก็ต้องรีบไปไถนาอีกตอบได้ไหมทำไมรีบไปไถนาต่อนะทำไมคุณโกหกว่าไถนายายอุ่นจนถึง10โมงแต่คุณไถนายายอุ่น7นาฬิกถึง8นาฬิกาไม่ใช่หรอแล้วที่เหลือนะ่ะคุณไปอยู่นาใครแต่คุณแวะเข้ามาบ้านแน่นอนคำนวณเวลาคุณนั่งรถ10กิโเมตรต่อชั่วโมงมีช่างเข้าเห็นเลย ก่อนนี้ไม่เห็นรถพอประมาณก้าโมงเห็นรถคุณจากนั้นคุณก็ออกไปไถนาต่อเข้าหากันผู้ใหญ่ประกาศหาหรือคุณเข้ามาปุ๊บไฟดับหรือ,อยังไงแต่ผู้ใหญ่ประกาศ9ก้านาิกาหนาทีแต่คุณนะ่ะกลับออกจากบ้านเพราะว่าการขับมา5กิโลเมตรจากบ้านมันก็พอๆกับเวลาไม่มากไม่น้อย มันมาสวนทางกับพี่ดอนที่กิโลเมตรที่5ขับรถไม่นานก็10นาทีแล้วมันก็พอประมาณสัก20นาทีที่คุณมาตรงนี้เจอกันผมถามแค่ว่าแล้วคุณนกแสกบอกว่าเห็นคุณไปถามหาเด็ก9กนกา40แต่คุณมาสวนทางกับพี่ดอนเนาฬกา20นาทีอีก20นาที คุณไปเจอนกแสกได้ยังไง9ากา20นาทีเจอพี่ดอนอีก20คุณไปเจอนกแสกคุณคือคุณอนะมีหลายคนมากใช่ไหมคุณอนะพ้วนเปี้ยนทั่วไปหมดแค่นี้พอแล้วครับใครจะเล่นเรื่องของลุงพลไปรับพระแล้วไปอุ้มเด็กคุณก็เล่นไปเพราะว่าท่านทนายเขาจะเอาข้อมูลที่ผมพูดนี่แหละไปเข้าสำนวนให้มากที่สุด ให้ครบทุกมุมทุกประเด็นแสดงว่าพวกคุณถูกซักแน่ๆความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้อย่างนี้ครับวันนี้อยู่กับทีมงานทนายเดินทางขึ้นภูเหล็กไฟทนายกล่าวว่าวันนี้กำหนดการ8นาฬิกาถึง9นาฬิกาจะขึ้นตรวจสถานที่เกิดเหตุที่เกี่ยวข้อง กับคดีน้องชมพู่ที่บ้านกกกอกรวมถึงขึ้นภูเหล็กายด้วยเพื่อรวบรวมข้อมูลไปดูที่เกิดเหตุเพราะคดีอาญานี้สำคัญการไปดูที่เกิดเหตุนั้นสำคัญทีมทนายก็จะไปทั้งหมดทุกคนส่วน fc หรือยูทูบเบอร์ที่ประสงค์จะเดินทางร่วมไปด้วยก็ยินดีครับอันนี้เต็มที่ยินดีขึ้นไปนอกจากนี้นะครับ ท่านทนายก็ได้พูดอีกว่าไม่สงวนในส่วนนี้ขึ้นไปด้วยกันก็ได้เราก็จะได้ไปร่วมดูด้วยว่าที่ต่างๆที่เขากล่าวถึงนั้นมีอะไรบ้างแต่ในจุดของประเด็นของในคดีมีจุดไหนยังไงบ้างอันนี้นะ่ะยังไม่ให้ข้อมูลยังให้ข้อมูลไม่ได้เพราะว่าคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล แต่มันมีหลายจุดที่เราสงสัยและต้องไปดูรายละเอียดรวมถึงรวบรวมพยานหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายรวมถึงสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องที่เราตั้งประเด็นไว้มีหลายคนที่ต้องสอบถามก็จะรวมข้อมูลเพื่อประโยชน์ในคดีแต่ว่าในชั้นนี้ เปิดเผยไม่ได้จะก้าวล่วงอำนาจศาลเพราะคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลแต่ถามว่าข้อมูลต่างเนี่ยที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดที่เกิดเหตุเรามีไหมเรามีหมดครับทางทีมงานรวบรวมข้อมูลทั้งหมดจากข่าวจากพยานบุคคลต่างๆที่ให้ข้อมูลไว้ในเบื้องต้นตลอดระยะเวลาตั้งแต่เกิดเหตุ เดือนพฤษภาคม2563เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันนี้ข้อมูลทานายรวบรวมไว้หมดมาดูว่าส่วนไหนเป็นประโยชน์ในคดีก็จะมาประชุมพิจารณานำส่งสารเพื่อประโยชน์ของในการต่อสู้คดีต่อไปแต่ในการดำเนินคดีเราคำนึงว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยได้รับความเป็นธรรมมากน้อยแค่ไหน แต่หน้าที่ของเราคือว่าต้องรวบรวมหลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดมาวิเคราะห์ว่าพยานหลักฐานอันไหนเป็นประโยชน์สำหรับจำเลยในการต่อสู้คดีเพราะในส่วนของการดำเนินคดีมันมีทั้งข้อเท็จจริงและข้อจริงบางส่วนก็จริงบางส่วนก็เท็จ บางส่วนนั้นก็อำพรางต้องวิเคราะห์ให้ดีในส่วนนี้ต้องสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องหลายๆฝ่ายแต่ยังไงก็ตามในส่วนของหน้าที่ทนายที่รับดำเนินคดีให้ลุงพลและป้าแตนเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องในการกระทําความผิดในคดีนี้